Work Life Balance เนี่ยครับเป็นสมการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรากำลังบอกว่าถ้า
ครับ
work ดี life ต้องแย่ ถ้า life ดี work ต้องแย่ เพราะมันคือการ balance เรามีเวลาที่จำกัด และเราจะเจียดเวลาไปกับ work หรือ life ยังไง หลาย ๆ คนบอกว่า work life balance คืออ่าต้องนอน แปด ชั่วโมง ทำงาน แปด ชั่วโมง แล้วก็มีเวลาเป็นส่วนตัว แปด ชั่วโมง
ครับ
นะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าถ้ามีสิ่งนี้ได้จะดีมาก เพราะฉะนั้นการ balance ที่ดีคือต้องรู้ว่าต้องผ่อนตรงไหน ต้องเพิ่มตรงไหน เราตั้งโจทย์ให้ชัดเลยว่า work ที่ดีที่สุดการทำงานคืออะไร life คืออะไร
นิยามให้มันด้วย
นิยามให้มันด้วย
เอาเรื่องของการ feedback เนี่ยมานิยามด้วยว่าสำหรับเราแล้วอะไรคือคำว่า work life balance
อย่าไปจำกัดแค่จำนวนชั่วโมง
ครับ
แล้วก็อย่าทำให้มัน rigid เกินไปเช่น
ครับ
โอ๊ย อาทิตย์นี้ฉันไม่ วันนี้ไม่ถึง แปด ชั่วโมงรู้สึก โอ้ แย่จังเลยวันนี้ไม่มี work life balance อย่าไปคิดแบบนั้น